ครกกับแม่ค้าอะไรใหญ่กว่ากัน
เล็กตำหมูยอนะคะ รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ร้านส้มตำแม่ใหญ่เมืองยักษ์ค่ะ
คืออะไรแม่ใหญ่
แซ่บเวอร์แซ่บนัวค่ะ
แม่ใหญ่เมืองยักษ์คืออะไร
แม่ใหญ่เมืองยักษ์ก็คือว่า เราเคยไปขอพรแม่ใหญ่นะคะ หรือว่ายักษ์ใหญ่ที่วัดนางตะเคียนนะคะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ บอกว่าเราจะทำอะไรดีคือว่าเราลองหมดทุกที่ทุกทางแล้ว คือมันไม่ได้ดีสักที พอไปขอพรแม่ยักษ์ใหญ่นะคะแม่ยักษ์ใหญ่ก็มาในนิมิตบอกว่าให้ขายแบบพวกเป็นเส้นๆนะส้มตำอะไรพวกนี้จะดีนะคะเราก็เลยเปิดร้านส้มตำนะคะ ใช้ชื่อว่าแม่ใหญ่เมืองยักษ์นะคะ
รวมถึงการแต่งตัวนี่ด้วยป่ะ
รวมถึงการแต่งตัวด้วยนะคะ เราเคยไปเปิดขายที่งานแฟร์10 คืนนะคะ เราเก็บกำไรได้ตก 30,000 กว่าบาทนะคะด้วยพรของแม่ยักษ์ใหญ่นะคะ
จุดเด่นของเรามีอะไรมั่งล่ะ
ค่ะ จุดเด่นของเราก็มีการแต่งตัวเป็นยักษ์แล้วก็ครกเป็นยักษ์ค่ะ ค่ะครกเป็นยักษ์ด้วยค่ะ
เมนูเด็ด
เมนูเด็ดๆของเราก็ มีตำป่าค่ะตำป่านี่เมนูเด็ดแล้วก็ตำกุ้งสุกนะคะ เมนูเด็ดของร้านเราแล้วก็ ตำเมืองยักษ์เส้นใหญ่ใส่หมูหมักค่ะ
ถ้ามีคนติดต่อไปโชว์เนี่ยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โทร
เบอร์โทรก็ติดต่อที่ 063 นะคะ596 นะคะ 4135 นะคะ ติดต่อเราได้เลย